พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปศาลในฐานะจำเลยคดีอาญา การไปศาลในฐานะจำเลยคดีอาญา มีสิ่งที่ควรทำดังต่อไปนี้ครับ 1. นำหมายนัดหรือหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องไปด้วยครับ ข้อ 2 เตรียมสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปด้วยครับ 3. เตรียมหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวโดยให้สอบถามราคามาตรฐานกลางในการประกันต่อศาลนั้นๆก่อนครับ 4. การไปศาลนะครับก็ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ